เรียนกับพี่ชัด GPT ไป
สิริ
สิริ
ขอชอบหลงดาว
จะรักเธอ
เสียน้ำไปสองแก้ว
อยู่ข้างพี่ อยู่ข้างดูข้างล่าง
ทุกคนพิมพ์อะไรผมพูดเยอะๆเลย
เนอะ บิมหนองป้องเหรอ ไม่มีหนองป้องเหรอ
กับผีในล้อป่ะ
ลงดาว
ตอนเดี๋ยวก็นอนนะครับเนี่ยง่วงนะครับ
ชนะเลยวันนี้คนเลิกบอกว่าพี่ฟ้าเป็น FC ด้วย เต้ด้วยเป็นเต้ด้วย ใช่รู้ด้วย
พี่พิกมีคนจะดูพี่เนี่ยพูดใต้อะ
ปั่นนะ
เอาไปเสียหน้าเข้ามา
นุ้ยอะนุ้ยอะไม่เท่า
จริงไม่ใส่เสื้อครับเขาไปเอาไปอาบน้ำมา
นุ้ยไม่ดัง
ยังไม่อาบน้ำเลย
นุ้ยไม่ดังพอ
ไม่หรอกพี่ก็อยู่ในใจพี่เสมอ
บอกเดี๋ยวบอกเลย
นี่พี่ให้น้องเป็นอันดับตู้น่ะ
โอ้บ้าจะ4 ทุ่มครึ่งอ่ะเขายังไม่อาบน้ำ
ใครพี่
พี่เนี่ยแหละ
เอาเมื่อกี้พี่ไปไหนมา เอาเมื่อกี้พี่ไปไหนมา
พี่ไหลอยู่กับน้ำพี่ไปหาปั๊ม
จัง
พี่ไม่กล้าอาบแม่งน้ำหนาวดิ
หน้าหนาวแล้ว
21ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ
พี่เจอยู่อีกฝั่งครับ
พี่มียาทาผมไหม
แล้วผมมาขอไอ้
โล
แบบ
โล2,000
มนุษย์อยู่บ้านครับ
รถสมพอสมพอ
แน่
เดี๋ยวดูคนข้างๆนี่ครับ
มาคุยกับผมอ่ะ
กำลังยิงเออ
ไม่ใส่เสื้อเลย
เฮ้ย
แม่มน้ำเลย
เนี่ยผีมาแป๊บเดียว
พี่มีคนจะคุยกับพี่
เดี๋ยวไปนะ
เขินดิ ไม่กล้าไม่เคยเอากล้อง
เดี๋ยว
พี่ไม่กล้าพูดบีม
พี่ต้องฝึกพูด แต่คนดูว่าก็สอนหาให้คนดูสอนคนดูสอนพี่ซีพูดหน่อย ขอบคุณครับ มันจะมีต่อครับ ตัว
แล้วพี่ปักไว้เมื่อกี้หายไปแล้ว
หาย
บีม
ว่าตัวกี่บาท
เองกับพี่ไม่ควรไลฟ์ด้วยกันดิ
ทำไม
เงียบ
ไม่ผมครับคุณอา
ตัว 2,000
ยังพูดยังก็พูดดี
ไม่ยอมนั่งกินโต๊ะเลยอ่ะ
พี่
ไม่อะ
พี่ปักให้
ครับต้องไปซี
อันนี้เขาให้มาแน่
ตะไคร้
เนี่ยลองไปซีเดี๋ยวไปซีไปไลฟ์สดด้วยครับไปติดตาม ซีอาบน้ำเสร็จเดี๋ยวซีมาไลฟ์
บ้าใครจะไลฟ์ตอนนี้
เขาพี่ละบูบูโด
พ่อใหญ่ยักษ์ยักษ์
อยากเห็นอยากคุยกับสาว
ยักษ์
เดี๋ยว
มานี่ดิ ไม่มานี่ออน
มีคนอยากเห็นเนี่ย มีคนอยากเห็น มีคนอยากเห็น
แล้วพี่มาคนละวัดกับผีดิน้องพี่มาน้องมันไม่รับ
บีมว่าพี่ผมยาวปะ
จริงอ่ะ
ไม่อยาก
บ้านไม่มาเลย
พี่ว่าผมยาวปะ
เขาพี
ตอบดิ ตอบ ตอบดิ
ใคร
ตอบดิตอบดิ
ใครนะ
เฮ้ย ตอบดี
เดี๋ยวพี่ซีไปไลฟ์ให้ดูนะ ไปติดตามมันก่อน เขาบอกพี่ซีหล่อมาก
แม่เขาบอกพี่ผมยาว
น้องก็พอเลยได้แล้วหนุ่มกันจัง
ดูคนพูดใต้เขาคุยโทรศัพท์แบบ
เขาพีตัวเดียวพอ
คนนี้เดี๋ยวเฮ้ยใครอะใครอยู่ข้างหลังอะใครอยู่ข้างบนพี่พี่อะ ข้างหลังตรงไหนนะข้างพี่ก็โล เฮ้ยค่ะ ไม่ถึงแล้วค่ะ
นิวเขาถามกับพิษโลกตอนไหน
เด็กไม่
เด็ก
ปีใหม่ครับ
บีมเนี่ยน้องบีมใช่ไหม
เออ
น้องบีม
พี่เตอยู่ข้างล่างครับ
นั่งพอยังนั่งพอยัง
อยากเห็นพี่เตส่งของขวัญประวันอ่ะ
ไม่เอา ไม่เอาไม่ต้องส่งครับ เปลืองตังค์ครับ
ครับผม กูไม่ได้พูดครับ อันนี้พี่โก้ กัปตันปีที่แล้วผมแก่แล้วครับกูไม่รู้กัปตันปีที่แล้วไง พี่โชคไง ครับผม ไม่ตอนแรกในหัวกูจะนี่ตัวสีเขียวบอกว่ายัง
มีไม่ลืมครับอยู่ในใจ
พูดอะไรเนี่ย
จัดไป ไม่อยากเห็นนะพี่ซีเต็มๆอ่ะ
ไม่เอา
ทำไม
ไม่กล้า
หลอกหาดีกว่า พี่เตกินข้าวอยู่ครับพี่เตอ่ะ ต้องต่อคิวนะ โอ้พี่ซีย้ายไปปว
ย้ายมาจากปวใช่ครับ
คืออะไรพี่จบ
ประจบวิทย์
ตอนเรียนครับเดี๋ยวผมจะนอนแล้วเนี่ยพักผ่อน พี่ซีโซน่านะครับ
ไม่เอาพี่ ก็คนที่ไปแข่งเก็บนะพี่ บีมมันไม่ได้ไปแข่งไง
ทำดีๆได้ไหม น้องไม่ทำดีๆได้ไหม
นี่พี่ซีไปแข่งฟุตซอลครับเขาเลยเก็บ
เตะเตะเตะว่าเลยเตะ โอเค
เฮ้ยแพ้ มีคนรู้จักพี่แพ้กันใน
นี่นอน
ไลฟ์สดเหรอ
กินนั่น
5 ทุ่มครับ
ไม่ได้หรอ กินนะเนี่ย
แก
ผมไม่อ่านใจแล้วนะครับผมอ่านออกเสียง
เติมไฟ แดงจุฬานะ
มาจ้าไลฟ์นี้เป็นของน้องบีมนะทุกคน ไลฟ์นี้น้องพูดเก่งขึ้นเยอะนะคะ นี่เลยน้องบีมของเรา